5 สินค้าแปลกจากร้านญี่ปุ่น 60 บาท แว่นบริหารดวงตาทรงเรียว อุปกรณ์ดึงแกนแอปเปิล เฮ้ยทุกคน คุณกำลังประสบปัญหาเครียดเพราะเจอสินค้าแปลกแต่อยากซื้อแต่กลัวใช้ไม่ได้จริงใช่ไหมคะถ้าใช่ตามบิงมาเลย
แต่ถ้าไม่ใช่อ่ะ
ถ้าไม่ใช่ก็ตามบิงมาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้บิงได้รวบรวม 5 สินค้าแปลกจากร้านญี่ปุ่น 60 บาทมารีวิวให้ทุกคนดูว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูอะไรดีกว่า สินค้าแรกนะคะคือนี่มันคือกระบอกสูบลมออกจากขวดไปหามาเขาบอกว่าเราจะสูบลมออกเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ในการทิ้งขยะ
เออเดี๋ยวต้องลองต้องลองอ๋อนี่คือใส่ให้แน่นก่อนใช่
มาลอง ใช่แน่นมากแล้วก็มีตรงนี้เราต้องจับไว้ด้วย
อืม อืม
1 2 3
อ่าเฮ้ยอ๋อมันต้องทำหลายๆรอบ
เฮ้ยทุกคน มันไม่มีลมในนี้แล้วนะแสดงว่าที่สูบลมอันนี้ผ่านค่ะใช้ได้จริงถ้าจะอยากซื้อมาใช้ไปเลยประหยัดที่แน่นอน
work เออ
อันถัดมานะคะเขาบอกว่าเป็นแว่นบริหารดวงตาทรงเรียวเขาบอกว่าให้ทำตาอย่างเงี้ยแบบขึ้นลงซ้ายขวาเวลาที่เราใส่แว่น3 นาทีเขาบอกว่ามันจะช่วยบริหารสายตาของเรา
อ่า ไหนทำขึ้นลงซ้ายขวาให้ดูอีกรอบดิขึ้นลง
ขึ้น
ลง ซ้าย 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 ขวา ขวา ซ้าย ลงล่าง
หยุด เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันดีกว่านะคะว่ามันจะช่วยจริงๆไหม
เออ
เฮ้
โอ้ชัดเลย
ย มืด
<laughs> งั้นเดี๋ยวต้องจับเวลาก่อนดิ3 นาทีนะ3 2 1เป็นไง
ไม่เห็นผลอ่ะคือมันได้บริหารตาจริงๆเพราะว่าเราทำไงแต่มันไม่ได้ช่วยทำให้ชัดขึ้นหรืออะไรเลยถ้าใครใช้แล้วเห็นผลก็เม้นบอกกันไว้หน่อยก็ได้ค่ะไปดูอันต่อไปดีกว่า
อ่า อ่า
ชิ้นต่อไปนะคะอันนี้เป็นฟองน้ำที่ทำความสะอาดได้ทุกอย่างบนโลกซึ่งแบบทำได้แม้กระทั่งแบบแผลในใจที่เธอให้ไว้อะ ได้ไหม
จาง
เราทำความสะอาดรองเท้าก็ได้ค่ะ
<laughs> อ่ะ
นี่เตรียมมา
อย่างเน่าอ่ะ
แต่
จริงปะ
ปัญหานี้จะหมดไป
แล้วมันใช้ยังไงบ้างอ่ะ
เขาบอกว่าต้องชุบน้ำก่อนชุบน้ำแล้วก็ค่อยๆขัด ทุกคน
เฮ้ยขาวมาก
นี่เอามาเทียบกันเฮ้ยทุกคนมัน
ไหนอันไหนขัดแล้ว
อันนี้ขัดแล้วอันนี้ยังไม่ขัดสะอาดมาก
โห
ลองตรงข้างล่างหน่อยไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ย
น่าลองเฮ้
โอ้โห
ยมันออกแบบออกเลยอะคุ้มอย่างมากอันเนี้ยทุกคน
โหได้เยอะมากเลยนะ
อันนี้คือผ่านนะคะอันนี้ไปซื้อกันเลยเดี๋ยวไปดูอันต่อไปดีกว่า อันต่อไปนะคะก็คือก้อนน้ำแข็งเทียมเขาบอกว่าประโยชน์ของมันเนี่ยจะทำให้พวกน้ำไม่เสียรสชาติเขาบอกว่าวิธีใช้เนี่ยจะแช่ในช่องแข็งไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมงนะซึ่งเราไปแช่มาแล้วตอนนี้เย็นมือมาก
อ่า เออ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 อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วดูลายดิทุกคนเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน
เป็นแบบปลาดาวหอย
ลายนะ
เอออุ้ยตื่นเต้นอ่ะเอ้ยคิวมากคือไม่ใช่แค่น้ำเปล่านะอย่างอื่นก็ทำได้
นี
เช่ ด
หุย เมื่อกี้น้ำแข็งมันลอยขึ้นอ่ะ
เออมันลอยขึ้นว่ะเมื่อกี้คือน้ำแบบน้ำปกติไม่เย็นเลยอ่ะ
ใช่เมื่อกี้อุณหภูมิห้องมันเริ่มเย็นแล้ว
เฮ้ย
อันนี้ work ใช่
work มันไม่ต้องเสียแบบค่าน้ำแข็งหลายรอบอะประหยัดไปได้เยอะอะ
ใช่ อันนี้ให้ผ่านค่ะอันนี้คุ้มมากถ้าใครที่อยากไปซื้อคือไปซื้อเลยไม่ต้องลังเลไปเลยร้าน60
เออ
บาทตอนนี้ไปเลย
น่ารัก
อีกอันนะคะเป็นอันที่บิงชอบมากๆเลยเพราะมันเป็นนี่
แอปเปิ้ล
ไม่ใช่
<laughs> คืออะไรอ่ะ
มันคืออุปกรณ์ดึงแกนแอปเปิลทุกคน เขาบอกว่าวิธีใช้นะจิ้มลงไปนะแล้วก็บิดทีเดียวแล้วก็ดึงขึ้นเราจะมาลองดูดีกว่าว่าจะรอดไหมพร้อมแล้วนะบิง1 2 3
เฮ้ย
ออกมาจริงๆอ๋อมันน่าจะต้อง2ทีอ่ะอันเนี้ยเพราะมันมีข้างล่างด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะต้องทำข้างล่างด้วยเราจะได้กินแอปเปิลที่ไม่มีแกน1
มาเลยปะ
2 3นี่ คือกินได้เลยอ่ะอันนี้ work แล้วก็ผ่านอันนี้ให้เลยไปซื้อเลยค่ะอันเนี้ยที่ร้าน60 บาท ตอนนี้เราก็รีวิวครบทั้ง5อย่างแล้วนะคะทุกคนดังนั้นก็คือห้ามเลิกนะ
เลิกอะไร
เอาก็ครบแล้วห้ามเลิกไง ก็คลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะไม่มากก็น้อยแล้วก็ถ้าใครที่อยากไปซื้อเนี่ยไปได้ที่ร้านไดโซ60 บาทเลยค่ะถ้าอยากให้บิงทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างเลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บิงแล้วก็เครียดโว้ยด้วยนะคะ ฝากกดด้วย
ออน
กดด้วยนะ
กดด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กดด้วยนะ กด sub ยังกดดิ กดแล้วแน่ขอบคุณค่ะ <laughs> บ๊ายบาย